โย่ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xanooker นะฮะก็ผมนุกนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะฮะก็สิ่งที่ผมจะมานำมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือนี่ฮะนั่นก็คือ Ultra Access Card แล้วก็ Ultra Medal นั่นเองครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นเหรียญ Ultra Medal นะครับผมก็เป็นเหรียญที่กักเก็บพลังของ Ultraman เอาไว้นะครับผมเพื่อให้อ่า Ultraman Z ได้ดึงพลังไปใช้ในการรวมร่างเป็น Ultraman Z ร่างอื่นอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ในครั้งนี้นะครับผมเหรียญ Medal นะฮะชุดนี้ไม่ได้เป็นเหรียญชุดที่ Ultraman Z เอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนร่างแต่อย่างใดนะฮะแต่จะเป็นเหรียญที่ Ultraman Geed เอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนร่างใหม่นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Ultraman Geed Galaxy Rising นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาดูตรงตัวสินค้ากันเลยเนาะนะครับผมครับผมก็จะเป็นตัวสินค้านะฮะก็ไปได้มาในราคา เก้าร้อยสี่สิบ เยนนั่นเองนะครับผมนะฮะสิ่งที่แถมมากับตัวชุดเหรียญนี้นะฮะก็จะเป็น Ultra Access Card นะครับผมหรือก็คือการ์ดของอาซากุระริคุนั่นเองนะครับผมหรือก็คือถ้าเรานำ Access Card เนี่ยไปเซตใน Ultra Set Riser ใช่ไหมมันก็จะเหมือนกับเป็นการล็อกตัวคนใช้ไปเลยนั่นเองนะครับก็คือคนที่จะใช้ได้ก็คือคนที่ลงทะเบียนด้วย Access Card นั้นๆนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมสิ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือเหรียญเมดัลอีกสามเหรียญนั่นเองของอุลตร้าแมนกิงกะอุลตร้าแมน X แล้วก็อุลตร้าแมนออฟออริจินนะครับผมต่อมาด้านหลังนะฮะก็จะเป็นวิธีการสอนใช้ต่างๆนะครับผมว่ามันจะมีเสียงอะไรบ้างนะฮะ ก็นั่นแหละนะ ก็จะเป็น Ultraman Geed Galaxy Rising นะครับผมก็ถือว่ารูปร่างดูดูดันดีนะนะฮะส่วนตัวคือชอบมากแต่ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าตรงส่วนหัวมันจะดูโล่งแปลกๆนะครับผมก็คือแบบร่างกายเนี่ยมันแบบจัดเต็มมากไงแต่พอมาดูตรงหัวปุ๊บมันดูแบบโล่งนะครับผมมันก็ดูแบบยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะแต่ส่วนตัวคือชอบยังชอบอยู่นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นการบอกท่าไม้ตายนั่นเองนะฮะก็จะเป็นอ่า Galaxy Burst นั่นเองนะครับผมก็วิธีการใช้ท่าไม้ตายต่างๆเนาะข้อสามนี่ก็จะประมาณว่าสามารถนำไปเล่นกับตู้เกมได้นะครับผม Access Card กับเหรียญ Ultra Medal นั่นเองนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะแล้วก็ลองเล่นดูกันเลยละกันเนาะฮะว่ามันจะมีเสียงอะไรมาบ้างเนาะโอเคจัดไป ก็เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มเล่นกันดูเลยแล้วกันเนาะนะฮะก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็อย่าลืมตัว Ultra Set Riser นะครับผมถ้าไม่มีมันก็อาจแบบเล่นเสียงไม่ได้นะฮะก็อย่าลืมนะครับผมอย่างแรกก็เปิดสวิตช์ G เนี่ย โอเค ใส่การ์ดเข้าไป เซตเหรียญนะฮะกิงกะ X แล้วก็ off อึ๊บ จากนั้นสแกนเหรียญครับผม ชิง จากนั้นก็ลั่นไกครับผมอึ๊บ หน้า Ultraman Geed Galaxy Rising นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเสียงอลังการงานสร้างอยู่เหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัว Set Riser นั่นเองนะครับผมก็ต่อมาเราก็จะลองมาเล่นเสียงท่าไม้ตายกันเลยเนาะนะฮะการเล่นเสียงท่าไม้ตายเนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือหุบปีกนี่นะครับผม อึ๊บหุบปีกนี่ขึ้นมา แบบนี้จากนั้นก็ลั่นไกค้างไว้ครับผม นะฮะ จากนั้นก็ค่อยๆกางปีกมาอีกรอบนึงซึ่งตอนที่เรากางปีกเราก็ต้องทำการสแกนเหรียญเช่นเดิมนะครับผมนะฮะ X นี่ จากนั้นก็ลั่นไกครับ Galaxy Burst อลังการงานสร้างเช่นเดิมนะครับผมตอนเราลั่นไกตรงนี้ไปอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่มีเสียงอะไรแปลกใหม่นอกจากเป็นเสียงฟันที่เอาตัวเซตไรเซอร์เนี่ยเป็นอาวุธโจมตีเนาะก็มีแค่นี้จริงๆนะฮะ ในส่วนของตัว Access Card ของ Ultraman Geed นะครับผมถ้าเราไม่เซตเหรียญลงไปในช่องนี้สามเหรียญเนี่ยถ้าเราไม่เซตลงไปนะครับผมแต่เราทำการลั่นไกแล้วก็กางปีกมาเนี่ยมันจะกลายเป็น Ultraman Geed ร่าง Primitive นะครับผมแล้วก็คือ Ultraman Geed ร่างธรรมดานั่นเองนะฮะ ก็ลองดูกันเลยนะลั่นไก นะจากนั้นกางปีกออกฮะ เฮนชิน นะ Ultraman Geed Primitive ก็เป็นร่าง base ของพี่แกนะเป็นร่างขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับผมก็แสดงให้เห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าไม่ต้องใช้สามเหรียญนี้นะฮะก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างขั้นพื้นฐานของอุลตร้าแมนจี๊ดได้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามว่าทำไมต้องใช้สามเหรียญนี้เพื่อเปลี่ยนร่างเป็นร่างใหม่ก็ก็ต้องบอกว่าลุงบันแกเขาอยากจะขายของอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน Access Card นะครับผมเป็นของอ่าฮารุกิดูนะครับผมว่าถ้าใช้ Access Card ของฮารุกิแล้วเนี่ยแล้วก็ใช้เมดัลใหม่นี้เนี่ยนะฮะผมมาดูกันว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะนะฮะจัดไปจ้า Set Card กิงกะ X Off สแกนเหรียญ อึ๊บ เฮนชิน นะครับผมก็เสียงระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยเนาะสุดแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับผมต่อให้เรานำสามเหรียญนี้มาใส่ยังไงนะครับผมถ้าไม่ใช่ Access Card ของมันเนี่ยมันก็จะไม่มีทางบอกว่ามันเป็นร่างฟอร์ม Galaxy Rising แต่อย่างใดนะครับผมคือไม่มีทางบอกเด็ดขาดนะฮะถ้าเราใช้การ์ดอื่นเสียบเข้าไปใช่ไหมเสียงที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแบบตีกันวุ่นวายแบบตะเกียนะครับผมก็คือ Ultraman Set Off X Ginga นะครับผมก็คือมีแค่นี้นะครับผมไม่มีการพูดเสียงแบบ Ultraman Set Galaxy Rising ไม่มีแต่อย่างใดนะนะฮะเป็นแบบเสียงตีกันเปล่าๆเลยเสียงแปลงร่างของอุลตร้าเมดัลทั้งสามเหรียญเนี่ยแบบตีกันแบบวุ่นวายนะครับผมมีแค่นี้จริงๆนะฮะก็โอเคสำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะเจอกันจ้า